27 ปีกินด้วยนะครับ61พิรุษครับมาแล้ว เอาแล้วครับเสียงกระหิบแล้วไม่ทันแล้วครับ
อ่ะ
ไปแล้วครับ85 ซีไปแล้ว
มีโอช็อต
ด้วยนะครับโฮช็อตด้วย
มีโอช็อตกันด้วยเราก็ต้องดูว่าใคร เราก็ต้องดูว่าใครจะโดดเดินให้ตองได้ก่อนนี่871ครับ871ครับคุณละนะครับเป็น88ใครล่ะใครล่ะใครล่ะ 871
ไป มาแล้วเยอะเลยทีเดียวในรุ่น85 ซีซีครับโอ้โห โดดกันขนาดนี้เลยทีเดียว มาแล้วครับไปตัดอยู่ที่อันดับที่1ครับ871ครับมาสวยเลยทีเดียว แต่ก็ในรุ่นนี้นะครับเป็นนักแข่งที่ จะปีตัวขึ้นมาแล้วก็ขี่เร็วขึ้นมาเยอะมากมายทีเดียวนะครับ โอ้โห ไปขึ้นมาจากมาหนอจากแดงมาด้วย
แจกกันทั้งหมด7อันดับกันเลยด้วยตอนนี้871ก็ต้องไปลุ้นกันอยู่ว่าริบแบนอยู่ที่เขาไปเจียดซ่าขึ้นมาโอ้โห ติดทุกประจำแล้วก็จะมี188ท้ายไม่มาด้วยรีโอตัดในขึ้นไปยอมไม่ยอมกันที่1 2 3ครับอันดับที่4ตอง1ครับเจ้าโพที่5ไอ้หมูปี6.1สุภวิทย์ตาครับโอ้ ราคาอันดับที่6ไปอยู่ที่ อันดับที่6ไปอยู่ที่พิษณุพงษ์เอี่ยมเพชรเพชรครับมาก่อนมาสัตว์มาได้ครับโอ้ เอาละว่าด้วยว่าใครกัน
ไม่แน่แล้วครับไม่แน่แล้วนะเฮ้ยโอ้โห ต่างคนต่างไม่ยอมเลยทีเดียวครับไปถึงซุปเปอร์บอล ต้องหนีแล้วครับพวกนี้ เอ้าขึ้นไปแล้วครับโอ้โห
คุณอยาก
188 เข้าไปแล้ว
เอาละกลุ่มหลังก็ยังมีไตตันด้วย412สรวิทย์ทองคม19ที่1มิโตทีวีรวมไปถึงที่ปึ้มพดาอยู่ตรงกันด้วยโอ้โหเป็นไงรถเด็กดีอ้าวใครจะอุดหนุนเมื่อไหร่ อ้าวใครล้ม ใครหาย ลีโอหายผู้สามไปเป็นสุภวิทย์ที่สี่วิษณุพงษ์เหยียบเพชรเห็นขึ้นไปแล้วมังกรปราสาทครับป่าเอากันแล้วบอลชนะอะไรไปอยู่ที่ห้าเอาแล้วเกิดอะไรขึ้นเตะทิ้งทุกกระจรเสียแข็งเลยต้องขึ้นไปไล่ใหม่ซึ่งเวลาตอนนี้มันก็เหลือน้อยลง
แล้วอันดับที่หนึ่งครับคุณตื่นตัวออกขึ้นไปแล้วนะครับ
871ครับกดตัวช็อตด้วยวนกระนำคันเร่งออกไปที่สองครับ
โอ้โห เฮ้ยระดามาที่สามระดา
แล้วก็จะมีรถยนต์รถพาอยู่ด้วย โอ้โห ลำดับเนี่ยแล้วก็จะมีพาดาอยู่ตรงนี้มาเป็นกลุ่มที่สองครับแล้วก็412สรวิทย์ทองคม เอาแล้วเจ้าโผขึ้นมามีสุดติดรถอยู่ดูเจ้าโผ โอ้โห เอากันแล้วจะหนีออกไม่ออกครับตอนนี้เด็กตาเรือจันทบุรีแม่ทันตะมั่นครับทำได้ดีได้ดีสวยสดงดงามของหวงแหนกีฬาเยาวชนแห่งชาติด้วยกับเด็กคนนี้ครับ
แหมสุดยอดจริงๆนะครับแหมทำให้ทุกคนได้ลุ้นกันมากมายทีเดียวไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายลุ้นกันเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ วันนี้สุดยอดของรายการจริงๆนะครับเดี๋ยวนี้จัดให้ในทุกครั้งเนี่ยมันทุกปีทีเดียวตอนนี้หนักยังเหมือนเดิมครับ
ยังเหมือนเดิมครับภูมิทัศน์ดูทนนั้นรถคนละรอบผมยังไม่รู้ว่านักแข่งคนไหนที่หายไป
โอ้แต่ผมเหลือเกินครับมันอยู่ทางโน้นครับทางโน้นทางโน้นเลย
ยังมีธงเหลือง